มาดูเรื่องของมาตรการการแก้หนี้ครัวเรือนเนี่ยนะคะซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วย สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะครอบคลุมลูกหนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านรายยอดหนี้รวม แปดจุดเก้า แสนล้านบาทนะคะเรื่องนี้นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่ามาตรการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนภายใต้ชื่อโครงการคุณสู้เราช่วยเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและ เอส เอ็ม อี เฉพาะกลุ่มโดยลูกหนี้ต้องลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการและชำระหนี้ตามเงื่อนไขที่กำหนดโดยเปิดให้สมัครเข้าร่วมมาตรการได้ที่ Website ธนาคารแห่งประเทศไทย สแลชคุณสู้เราช่วยเนี่ยนะคะตั้งแต่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าโครงการคุณสู้เราช่วยประกอบด้วยสองมาตรการก็คือ หนึ่ง จ่ายตรงคงทรัพย์ช่วยเหลือลูกหนี้สินเชื่อบ้านรถและ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินไม่สูงมากให้เข้ามาปรับโครงสร้างหนี้แบบลดค่างวดและพักชำระดอกเบี้ยเป็นเวลา สาม ปีครอบคลุมลูกหนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านรายหรือ สองจุดสอง ล้านบัญชียอดหนี้รวม แปดจุดเก้า แสนล้านบาทโดยค่างวดที่จ่ายจะนำไปตัดชำระเงินต้นทั้งหมดส่วนดอกเบี้ยที่พักไว้ตลอดระยะเวลา สาม ปีจะได้รับการยกเว้นหากลูกหนี้สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขได้ตลอดระยะเวลาของมาตรการซึ่งจ่ายตรงคงทรัพย์ต้องการช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีวงเงินไม่สูงมากนะคะให้สามารถรักษาทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันทั้งบ้านรถและสถานประกอบการไม่ได้โดยค่างวดที่ลดลงจะทำให้ลูกหนี้เนี่ยมีสภาพคล่องแล้วก็เหลือสำหรับการดำรงชีพเพิ่มเติมระหว่างอยู่ในมาตรการนี้ มาตรการที่สองก็คือจ่ายปิดจบนะคะช่วยลดภาระหนี้ให้ลูกหนี้บุคคลธรรมดาที่เป็นหนี้เสียแต่ว่ามียอดคงค้างไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อบัญชีในทุกประเภทสินเชื่อที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันณสิ้นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยลูกหนี้เนี่ยนะคะต้องเข้ามาเจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้เพื่อชำระหนี้บางส่วนซึ่งจ่ายปิดจบก็มีวัตถุประสงค์ให้ลูกหนี้รายย่อยที่มีหนี้เสียและมียอดหนี้ไม่สูงสามารถเปลี่ยนสถานะจากการเป็นหนี้เสียเป็นปิดจบหนี้นะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เร็วขึ้นในช่วงการเริ่มต้นคุณสู้เราช่วยจะครอบคลุมลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐและผู้ประกอบธุรกิจนอนแบงค์ที่เป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจการเงินของธนาคารพาณิชย์และในระยะต่อไปนอนแบงค์อื่นๆก็จะมีความช่วยเหลือออกมาเพิ่มเติมเพื่อผลักดันในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้เป็นรูปธรรมและครอบคลุมลูกหนี้ในวงกว้างมากขึ้นค่ะ